ไอ้เจ๊
อืม
โชว์เลยเหรอลูกพอกล้องมาโชว์เลยเหรอลูก
อ่ะยืนยืนยืนไอ้บ้ายืน
อ่ะโชว์เลยโชว์เลยลูก
โชว์เลยโชว์โชว์โชว์ ตึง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 
อ่ะทำไมไอ้นี่มันหลุดอะลูก
เฮ้ยอย่าโยนนะคะ
ไอ้บ้ายืน
ทำไมไอ้นี่หนูหลุดหมดเลยอะลูก
จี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  จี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 อ๋อ
อุ้ย
อีนั่นนี่ละ
ใครทำหมอไม่เมียมีไม่ได้ติดใช่ไหมเนี่ย
จี
เออเมื่อกี้ออนไม่ได้ติด
จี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 ยืนให้ยืนให้ อ่ะ
อ่ะโชว์หน่อยไอว
แป๊บแป๊บ
อ่ามายืนเลยจี
า
แป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้
จี
แป๊บนึง
ยดูดูไอวายืนนะไอวายืนนะ
จีจี จีจีอ๋อ
ไอวายืนเก่งแล้ววันเนี้ย
เออ
ไอวาโชว์ฉันอย่างเดียวเลย
เออเอาไปมือน่ะ
อุ้ยน้องพีไม่ปัดกล้อง
ยืนเฉยๆเฉย
น้องพี
แต่งตัวก่อน
ๆยืนก็ยืนยืนยืน
แหมเวลากล้องมานี่นะเราเนี่ย
ยืน
เวลาอยู่กับว่าปุ๊กนี่โชว์ใจเลยโชว์แบบว่าทำไมเหรอฉันก็ทำได้อะไรอย่างงี้
อ่าดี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  ยืนดิ
ใช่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 
ไปมือนะ ดีดีดีอ๋อ
มาเลยพี่ดีมาเลยใช่
มันไม่ยืนเลย
ทำไมหลังมันโอนเอ็นงั้นลูก เหมือนดินน้ำมันเลย
อ่ะยืนเด็กป้านป้าปุ๊กยืน
อ่ะนั่นก็กระโดดนะ
ไม่ไม่เอาดิไม่กระโดดไม่กระโดดยืน
ทิ้งตัวแล้วจ้า
ยืนยืน ยืน
เออ
เออยืนตรง
ยืนดีๆสิ
ดี ดีดีอ๋องแล้วอ่ะ
อ่ะยืน
โอ้อันนี้ยืนเลยอันนี้จะยืนเลยดิ
อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยใช่ใช่ใช่ที่ใช่ใช่
น้องพีลงมาลูกน้องพีไปล้างมือหรือยัง
เราดูแล้ว
ไม่เอาไปล้างมือสองคนมานี่พี่ทีกับน้องพีมานี่ครับ
เราเรามือเราไม่ใช่หรอ
ออกมาพี่ทีกับน้องพีไม่งั้นมันมีจะยึดของเล่นแล้วไปล้างมือ
ไป เด็กดีนะลูก
ปีนออกมาล้างมือเร็ว
แล้วหนูเปลี่ยนประกบไหมเนี่ย
เปลี่ยนแล้วอ๋อไม่ได้เปลี่ยนมันไม่เยอะ
มันมันมันเบี้ยวน้องพี่
มองไม่เห็น
มันไม่
มามาปุ๊กนี่ก่อนเร็ว
โปโกะไม่ได้เบี้ยวอีกกางเกงข้างนอกอะเบี้ยว
เราพี่ด้วย
ไม่ไม่จัดหลายทีแล้วก็เบี้ยวเหมือนเดิมมานี่แล้วไปล้างมือพี่ทีลุก
พี่ หา ว่า
ไปเดินห้องน้ำอยู่ไหนครับไป
How do you do? Okay, let's see the horse.
No. Wash your hand.
ทำไมปีกดาวทำไมปีกดาว
เปลืองน้ำลูกอ่ะให้พี่ทีขึ้นมั่ง
แต่เรายังไม่ได้รอบเลยนะ
น้องพี่ขยับเอ้ยน้องพี่ขยับให้พี่ทียืนด้วยอ่ะพี่ทีขึ้นมาครับ
พี่พี่เอานี่ก็บู
ระวังหัว น้องพี่อย่าเพิ่งล้างมือนะถูมือไปก่อนอ่ะพี่ทีเอามือจุ่มน้ำโอเค
ให้ปิดน้ำ
อ่ะ ถู
ให้ปิดน้ำ
ปิดน้ำสิลูกเปลืองน้ำไง ไหนมามีสอนล้างยังไงโชว์สิ อืมโหน้องพี่เก่งมาก น้องพี่เสร็จหรือยังครับ ล้างข้อมือด้วยนะข้อมืออยู่ไหน
ดี
โอ้โอ้โหท่าล้างสวยมากอือหือเป็นไงล่ะ อ่ะ เก่งมาก
ยือสองคุงเลย
เออได้ไหมล่ะแบ่งกันได้ไหมล่ะพี่ทีตรงนี้ยังไม่สะอาดเลยเห็นไหมมีฟองบับเบิ้ล